โอ้ ได้แล้ว โอ้ ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ ได้แล้ว โคตรตัวใหญ่เลย แม่ บ่ หลุดบ่ อืม หลุดบ่ล่ะ ไป ได้แล้ว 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 นี่ สบายดีทุกคน มื้อนี้จอยกะสิไปเสียบเบ็ดเด้อทุกคน เสียบเบ็ดเด้อ ไปเสียบเบ็ดแบบอัน ไปเอาเสียบเบ็ดอันตัวปลาข่อ จอยเห็นปลาข่ออยู่น้ำมือ โคตรตัวใหญ่เลย อยู่บ่อนอันที่จอยเอามื้อวานหั่นตัวหนึ่ง แล้วมื้อนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่นั่น เดี๋ยวจอยสิไปหาขุดตัว ตัวเขียดก่อน เอาตัวเขียดตามเบ็ดนี่ไป ไปแส่ เพราะว่าเห็นปลาข่อโคตรตัวใหญ่สองตัวแล้ว เป็นจั่งใดไปเบิ่งกัน และจอยก็สิไปหาซอกขุดตัวเขียดก่อนทุกคน หาซอกขุดตัวเขียดอยู่ตามคันนาแถวนี้แหละ เฮาสิไปเสียบเบ็ดปลาก่อนเด้ ปลาข่อ อยู่บ้านจอยเอิ้นปลาก่อน ปลาข่อ ปลาข่อน้อย นี่ปลาข่อใหญ่ หาขุดตัวเขียดตามแหงก่อน นี่จอยได้ตัวเขียด จอยจั่งสิให้เบิ่ง ตอนนี้เฮาก็คือได้มาแล้วตัวเขียด ได้แต่ตัวเดียว จอยเอาเบ็ดมาสองหลัง แต่ว่าได้แต่เขียดตัวเดียวนี่ ได้แต่เขียดตัวเดียว มันอ่าขุดบ่ได้ จอยก็เสียบแอวมัน เอาเบ็ดเสียบแอวมันจั่งซี้ล่ะ มันจั่งบ่หลุดเด้ หลังจากนั้นเฮาก็จอยสิเอาไปใส่ตัวปลาทุกคน ใส่ตัวปลาในบ่อน จอยเห็นปลาเมื่อกี้อยู่นี่ละ ปลาข่อ ปลาข่อตัวใหญ่อยู่เด้ หย่อไป เห็นปลาข่ออยู่บ่อนนี่แหละเมื่อกี้ ตัวใหญ่ๆ มันมาเฝ้าอยู่นี่ จอยสิเอาเบ็ดนี่ไปเสียบปะ เดี๋ยวจักหน่อยจอยสิมายามเด้อทุกคน มาลุ้นกันเด้อว่าจอยสิได้ตัวปลาข่อบ่มื้อนี้ ปลาข่อใหญ่เลยเด้ จอยเห็นอยู่นี่ โอ้ นี่น้ำขุ่นเลย เบิ่งไหม โอ้ น้ำขุ่นเลย ปลาข่ออยู่นี่ โอ้ จอยสิเอาเบ็ดเสียบปะนี่ จักหน่อยจอยสิมายามเบิ่ง ได้บ่ อืม เฮาก็สิเอาเบ็ดแบบฟูหน่อยนึง แต่เฮาบ่มีบ่อนปักว่ะ <laughs> เบิ่งดู เฮาบ่มีบ่อนปัก เอาจั่งใดล่ะ อืม ปักทางนี้ อืม เขียดเฮาก็สิปักนี่ เบิ่งมันมาทางใดว่าสิฮอด เออ ให้มันดิ้นจั่งซี้ล่ะ เบิ่งมาทางนี้ฮอดบ่น้อ เบิ่ง โอ้ คันมาทางนี้มันสิฮอดบกติ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบ่ให้มันฮอดบก นี่ คันมันมาทางนี้มันสิฮอดบก เฮาบ่อยากให้มันฮอดบก <laughs> ต้องเฮ็ดเอาจั่งใดล่ะทีนี้ แนวนี้ฮอดบ่น้อ เบิ่ง อืม บ่ฮอดปานใด เออ มันอยู่พุ้นละ อืม ปะแนวนี้เลย เดี๋ยวจักหน่อยจอยสิมายามเบิ่ง ถืกบ่ถืกแล้วมาลุ้นกันทุกคน จอยสิกลับเถียงนาก่อน จักหน่อยค่อยมาเบิ่งเด้อ และทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดเวลาสิไปยามเบ็ดแล้ว บ่ฮู้ว่าถืกตัวปลาบ่ฮู้ ไปเบิ่งกัน พยายามเบ็ดก่อน เบ็ดที่จอยกลางแบบอัน แสเอาปลาขอเมื่อกี้หัวสิถึกบุ เฮาก็จะไปเบิ่งลองทุกคนว่ามันถึกบ่ตอนนี้ก็มาฮอดกลางนาแล้ว ถึกบ่ถึกหยังบ่ฮู้เดี๋ยวต้องไป เบิ่งก่อน โอ้ทุกคนถึกแท้ ถึกแท้บ่วะหนึ่งนวลนวล หนึ่งแท้วะบูนี่โอ้ได้อะโอ้ได้ตัวหนึ่งบู อืมได้อยู่ ว้าย แล้ว โอ้ยยันยันลุยันลุยันลุ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วโอ้ทุกคนแล้วได้แล้ว ได้ตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง หลายทุกคนเมื่อกี้จอยกระไดแบบปลามาตัวหนึ่งที่ถูกแบบอันที่จอยไปถ่ายแหละในอันปลาขอมาตัวหนึ่งยังตัวหนึ่งอีกยังโคตรตัวเยอะแต่ว่าตอนนี้จอยกระไดเขียดมาอีกตัวหนึ่งแล้วนี่จอยก็ไปเสียบเอาต่ออีกตัวเยอะหันเมื่อกี้จอยอะไรมันไปเสียบปะจะกายใช้ตัวใหญ่ไปแต่ตัวน้อยยังตัวหนึ่งโคตรใหญ่เลยมึงว่าสิได้บอลแล้วมาลุ้นกันทุกคนจอยวิธีอันเสียบตัวเขียดจอยสิบอก อยู่บ้านจอยเสียบเขียดจะเสียบจังสีเลยทุกคนเวลาไปแซ่เนี่ยจะเกาะวันวันนี้แหละมันก็สีพอดีมันมีวันกระดูกสลังมันอยู่นี่มันจะเกาะแบบกระดูกมันเลย นี่ มันจังสีบลูดเด้ คันเอาเกาะวันอื่นมักจะหลุดเขาจะเกาะจังสี แบบนี้เลย อืมเขาก็สิไปตึกแบบนี้ไปไปแส่เบ็ดเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนวันที่จอยจะแส่อีกแล้วว่ามันสิได้เขากระทาลุ่นนำกันปะ อืมทุกคนเขียดเขาก็ใส่แบบนี้เลย ใส่คันเบ็ดแบบนี้ แต่ก็ไปใส่ตุปลาดิ อืม ไปใส่ตุปลาบอนที่เมื่อกี้นั่นแหละ อันนี้กลางนาเด้อ บอนนั่นแบบบอนน้ำลงเมื่อวานแต่ก็มีปลาคอยกันโคตรตัวใหญ่เลยจอยเห็นเมื่อกี้จนที่ถอแขน ตัวใหญ่กว่าตัวที่จอยเอาเมื่อกี้สองเข่าสมบุ <laughs> ความเมื่อวานจอยกระไดตัวหนึ่งความตัวเหยื่ออยู่นี่แหละเมื่อกี้จอยมาแสเบ็ดกระไดตัวหนึ่งครับยังอีกยังบ่หมดยังมีลายโต้ที่ปลาคอยมันอยู่แจน อยู่วันนั้นแหละ จอยสิลองเหนี่ยวคอยหยอกไปทุกคนเพื่อสิเห็นมันอยู่หัน เพื่อสิให้ทุกคนเห็นนำ ที่หยอกเข้าไปให้มันเห็น มันอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้จอยเห็นโคตรตัวเหยื่อเลย นี่มันอยู่วันนี้ ไม่เห็นแล้วยาไม่เห็นว่าเป็นอย่างจอยจีเอาแสบเบ็ดไว้นี่แหละ จอยจีเอา เขียดเอาไปเอาไว้จังสีได้ทุกคน เอาเขียดใส่จังสี กระแสไว้นี่สิดึงเบิ่งว่าแบบใบเขียดอันใบเขียดมันฮอดบกแต่คันเขียดมาฮอดบกแล้วมันเดี๋ยวป้าสิบ่ทันได้กินตัวเขียดอันสิขึ้นบกก่อน เบิ่งทางนี้ อุ้ยทางนี้มาฮอดบกอยู่เด้คันมันมา เขียดจังไดเนาะใบมันฮอดบก เห็นไหมมันมาฮอดบกอยู่ จะเอาไม้ขัดบ่ล่ะ อยากได้ไม้มาขัดไปซอกไม้มาขัดกัน ไม้มาขัดใบตัวเขียดมาฮอดบกได้ อุ้ยสิล้ม อุ้ย เอาไม้นี่ขัดอยู่ข้างกลางไว้ตัวเขียดยับมา โอ้ยเขียดมันรับหลีเด้ นี่ นี่แบบนั้นเลยตะเขียดก็อยู่บนหันเขียดมาหันบกบ่ได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมือแรงจะสิมาเบิ่งว่าสิได้ปลาขอบ่ ปลาขอมันอยู่นี่แหละโคตรตัวใหญ่เลย เดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคน เดี๋ยวจอยสิกลับไปเที่ยงนาก่อนทุกคนจอยสิไปกินข้าวอีหยังพวกนี้แหละเดี๋ยวเบิ่งตอนแรกเราจะมายามกันว่าได้บ่พาเบิ่งกัน และทุกคนตอนนี้ก็คือฮอตเวลาสิไปยามเบ็ดแล้วตอนนี้จอยสิไปอาบน้ำแน่แล้วจอยก็สิไปยามเบ็ด ว่ามันสิได้บ่บ่ได้บ่ก็ไปลุ้นกันทุกคน วันอาบน้ำอยู่ห้าน วันนี้มันบอน ไปยามเบ็ด บอนยามบอนตะปาที่จอยติกปามเตียน ปากกอนไปเบิ่งกันว่าได้บ่ โอ้ได้แล้วโอ้ได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้วโอ้ได้แล้วโคตรตัวใหญ่เลยนี่บ้า หลุดบ่ หลุดบ่ล่ะ ไปได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ แล้ว เฮ้ยยังได้ตัวหน่อยอีกตัวใหญ่ยังบ่ได้มั้ง โอ้แสดงว่ามันมีหลายตัวดิทุกคน โอ้ แสดงว่ามันยังมีหลายตัว เขาได้ตัวหน่อยยังตัวใหญ่อีกโอ้ได้สองตัวเลยเด้อ อืม ถูกไหม นุ้ยทุกคน เขาได้ตัวหน่อยดิยังตัวใหญ่อีก จังไดเนาะว่าขอจะไปยังกินละทีนี้ มันก็บ่ตัวใหญ่ปานใดดอกตัวน้อย เมื่อกี้จอยเห็นโคตรตัวใหญ่ว่ามาได้ว่าได้ตัวน้อยหน่อยตัวใหญ่ว่าเมื่อกี้จอยมายังเห็นมีสองตัวตัวหนึ่งมันลอยไปตัวนี้มันถึกเบ็ดส่วนตัวหนึ่งมันลอยไปได้โอ้สายเบ็ดใจสิขาดมันกัดบังเอ เฮ้ย สายเบ็ดใจสิขาดแล้วมันกัด อืม จะไปเฮ็ดอิหยังกินละบัดนี้ เดี๋ยวมื้อแรงก่อนจอยสิเลาะไต่ตัวเขียดแล้วมื้ออื่นสิมาใส่อีกมื้ออื่นน่าต้องได้อีก จอยสิเลาะใส่เมื่อตามเรียบน้ำก่อนเผื่อมันสิได้หลายโตเด้ปลาคอ อันนี้เขาเอาตัวเขียดได้มาตาม อืม จังซี่แหล้วทุกคนการหากินง่ายๆได้กินอยู่ เดี๋ยวไว้ ไว้เบิ่งใจถ่ายมือหน้าจอยหาได้ใจสิถ่ายเบิ่งมาทุกคนว่าเป็นจังได แบบนี้ล่ะอยู่กินกับธรรมศาสตร์ อยากกินอย่างกระสอกเอา น้ำมันก็แบบ อยากกินปลากระลงน้ำอยากกินผักกระเลาะเก็บเอาแบบนี้ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าได้ทุกคนสำหรับคลิปตัวนี้จากกสิได้ขอจบสำนี้แล้วบ๊ายบาย